ตัวอย่างใหม่มาแล้วนะพี่วันนี้ Nobody ภาค 2 ตัวอย่างแรกมาแล้วนะจ๊ะ ก่อนดูฝากกด subscribe หน่อยนะ คนละทีใครกดแล้วไม่ต้องกดนะ กดแล้วกดอีกช้ำใจตายเลย นะ ลุง คุณลุงธรรมดา โอ้ action นะ ใครคิดถึงก็ น่าจะได้ดูเต็มที่
Just a few days away. We should do something. Strictly family time. Come on, kids.
Family Time
Let's do this.
เชี่ย Family Time อ่ะ <laughs> ลูกโดนวัยรุ่นรังแกเหรอ
I understand protecting your sister, but there are other ways to handle things. I left my phone. What? No! I like your way better.
ลูกโดนรังแกมารังแกลูกกูนี่แน่อึกอีแน่รังแกลูกกูอีแน่ อีแน่ เชี่ยกลิ่นเปลี่ยนนะ กลิ่นเปลี่ยนเยอะเลย เหมือนหนังคนละเรื่องเลยด้วยเนี่ย ตำรวจเลวยาเสพติด มันพล็อตเรื่องมันไม่เชยไปเหรอครับพล็อตเรื่องมันเชยไปป่ะ มาพักร้อน แต่อยู่ดีๆก็มีงานเข้า <laughs>
Find this nobody. Scorched earth. I just want a break. There's no way you were just some
กลายเป็นแบบ หนังแบบเหมือน Holiday Movie ครอบครัวอลเวงงั้นเหรอ เป็น action comedy เหรอ แบบเป็น comedy เลยอ่ะ มัน ได้เหรอ โอ้โห comedy หนักกว่าเดิมเยอะมากอะ แค่มาพักร้อน โอ้ Ophtus เนี่ยทุกคนมันไม่ใช้แหวนธรรมดานะเขาบอกแหวนกรองแสงมันจะช่วยป้องกันตาที่ไม่ใช่พอเท้าแต่เป็นลูตาที่ไม่ใช่แม่แต่เป็นโลตาไม่ให้แสงสีฟ้าหน้าจอมันทำลายโลตาคุณได้แหวนก็มีมะไม้ละไล่ทรงให้เพื่อนๆเหลือแต่ว่านะอันนี้สำคัญโคตรส่วนลด Worm Movies เข้าลดให้100สำหรับชาวหนอนหนังอย่าลืมไปใช้โค้ดกันเยอะๆหน้าพี่น้อง เอาจริงนะ ไม่รู้ว่าใครดูตัวอย่างนี้แล้วรู้สึกอย่างไงนะแต่ผมดูแล้วผมรู้สึกแบบโคตรน่าเป็นห่วงเลยอะ รู้สึกแปลกๆอะ ว่าไม่เกิดอะไรขึ้นน่ะตอนที่ผมนั่งดูตัวอย่างก็ไม่แน่ใจนะว่ามันเกิดปัญหาอะไรทำไมมันเหมือนหนังคนละเรื่องเลยอะ ตอนดูตัวอย่างครั้งแรกใครรู้สึกบ้างมันเหมือนหนังคนละม้วนน่ะแม้กระทั่งตัวเอกของเรื่องอ่ะไอ้ฮันฮัทไอ้คุณลุง Nobody เนี่ยมันก็เหมือนแบบเหมือน character เปลี่ยนไปมันเกิดอะไรขึ้นวะผมไปดูข้อมูลอ่ะนะไป เช็คข้อมูลก็พบว่าโปรเจกต์มันเปลี่ยนเยอะเลยครับอย่างน้อยๆคนที่เป็นฟันเฟืองสำคัญของโปรเจกต์ Nobody เนี่ยก็คือผู้กำกับถูกเปลี่ยนเดิมทีผู้กำกับคืออิลยาไนชูเลอร์นะครับซึ่งอิลยาไนชูเลอร์เนี่ยเขาทำหนังแอคชั่นที่เป็นเหมือน first person อ่ะ Hardcore Henry อ่ะตัวมันเนี่ยตัวมันใครหลายคนชอบมากแล้วเขาก็ได้มาทำ Nobody นี่แหละนะครับซึ่ง Nobody ได้กระแสตอบรับดีนะหลายคนชอบมากนะครับผมคือมันเป็นหนังแอคชั่นที่พูดถึงคุณลุงคนหนึ่งที่ ผมแค่คนธรรมดา ผมแค่คนธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเบื้องหลังก็แบบเหมือนเป็น หน่วยรบสายลับเก่งโคตรอะไรอย่างเงี้ยคนดูก็ชอบแอคชั่นดุเดือด เสน่ห์ของงานกำกับ Nobody ในมือของอิลยาไนชูเลอร์ก็คือความถึงลูกถึงคน เดือดดุผมเชื่อว่าซีนที่ทุกคนจำได้น่าจะเป็นซีนแบบซีนในรถเมล์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมโอ้โหต่อยกันในรถเมล์โคตรสนุกใช่ไหมโคตรมันแต่ Nobody 2 ครั้งนี้ครับกลับมาโดยที่เป็นผู้กำกับคนใหม่สีสันเปลี่ยนเลยครับสีสันเปลี่ยนมากๆเพราะว่าผู้กำกับคนใหม่ที่มานั่งแท่นกำกับให้ Nobody 2 เนี่ยคือทิโมทจาจันโตนะครับทิโมทจาจันโตเป็นผู้กำกับอินโดนะครับผลงานก่อนหน้านี้ที่ผมเคยมีโอกาสดูเหมือนกันนะผลงานของทิโมทจาจันโตก็คือ The Big Four ตอนนั้น The Big Four คือเนี่ยกลิ่นเหมือน Nobody 2 อย่างนี้เลยคือมันเป็นคนละเรื่องกันกับ Nobody ภาคแรกอ่ะก็คือไอ้ The Big Four เนี่ยมันเป็นหนัง comedy action ด้วยซ้ำ comedy นำแอคชั่นด้วยซ้ำคือถ้าคุณเดินร้านเช่าวิดีโอมันจะเห็นหนัง comedy action มันจะมียุคหนึ่งของบ้านเราอ่ะนะที่หนังแอคชั่น comedy หรือ comedy action แบบเนี้ยมันจะแบบเฟื่องฟูรุ่งเรืองมากใช่ป่ะแบบถ้าเรานึกออกหนังแอคชั่น comedy ใกล้ตัวเด็กยุค 90 อย่างพวกเราก็จะเป็นเฉินหลงหนังเฉินหลงวิ่งสู้ฟัดฟัดใหญ่ฟัดเล็กฟัดเด็กฟัดคนแก่อะไรเงี้ย <laughs> แค่ฟัดไปทั่วทั่วบ้านทั่วเมืองเนี่ยนะครับมันจะเป็นหนังเฉินหลงจะเป็นติด comedy ใช่ป่ะซึ่งหนังของทิโมทาจาจันโตตอนนั้น The Big Four เนี่ยมันทำออกทรงนั้นซึ่งผมมองว่า ลายเส้นของทาจาจันโตเนี่ยเขาต่างจากไนชูล่าพอสมควรผู้กำกับเดิมเนี่ยของ Nobody ภาคแรกอ่ะเขาเป็นสายแบบแอคชั่นดุเดือดซึ่งจริงๆอ่ะอิวยาไนชูล่าผู้กำกับ Nobody ภาคแรกอ่ะเขากำลังจะมีโปรเจกต์นะลงใน Prime Head of State มันจะเป็นหนังคู่หูเป็นหนังคู่หูเลยเป็นหนังคู่หูเลยโหดมันฮาเลยได้จอห์นซีน่ากับไอริชเออร์บาร์มาประกบคู่กันแจ็คขวดก็มาดารารับเชิญอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแอคชั่นเดือดเลยนะ ใครที่ยังไม่ได้ดูตัวอย่างไปดูได้แอคชั่นเดือดจัดเลยคิวบูดุเดือดเหมือนเดิมนะครับใครที่เป็นแฟนNobody ภาคแรกใครเป็นแฟนHardcore Henry ผมว่าน่าจะชอบอ่ะน่าจะชอบน่าจะถูกใจพูดตามตรงนะ ดูตัวอย่าง Head of State อ่ะ ผมว่าดูดีกว่า Nobody ภาค 2 น่าดูกว่า Nobody 2 นี่คือแบบ มึง วันหยุดกูแค่อยากมาพักผ่อนเรามาพักผ่อนแต่เผอิญว่าสถานที่ตรงเขตที่คุณเข้าไปพักผ่อนนะมันเป็นทางลำเลียงยาเสพติดตรงนั้นมันมีเจ้าแม่มาเฟียอยู่ นะไปปราบหน่อยสิ <laughs> ไปปราบหน่อยสิ ไอ้เหี้ยวันหยุดกูพังซะแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นครอบครัวอลเวงเจอ ชะตากรรมที่ไม่ค่อย work อะไรอย่างเงี้ยโอเคคือ ทีโมทาจาจันโตเนี่ยเขาก็เหมือนค่อนข้างที่จะชัดเจนคือถ้าพูดถึงความชัดเจนน่ะเขาก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนแหละว่าเขาอ่ะกำกับสไตล์นี้คือตั้งแต่ Big Four แล้วเขาก็เป็นสไตล์นี้คือแบบ comedy เยอะๆหน่อยดูง่ายแอคชั่นแต่คราวเนี้ยพอมันมาอยู่ใน Nobody ภาค 2อ่ะผมมองว่าทุกคนโหยหาเว้ยทุกคนโหยหาความเป็น Nobody อ่ะ ในแบบที่แบบผู้กำกับเดิมทำเอาไว้อะไรเงี้ยซึ่งพอมันต่างออกไปขนาดเนี้ยผมรู้สึกว่าความน่าดูลดลงเยอะมากเนี่ยบรรยากาศแบบดูสดใสมุ้งมิ้งตะมุตะมิแบบว่ามันดูเป็น comedy ในแบบที่ต่างออกไปพวกนี้ละกันมันดูเป็น comedy ในแบบที่ต่างออกไปคือใน Nobody 1อ่ะมันก็จะมีกลิ่น comedy ที่แบบ เจือเบาๆอยู่แล้วคือมันเป็น comedy ที่มันไม่ได้แบบตลกโปกฮาเลอะเทอะมากมายใช่ไหมมันเป็น comedy ที่เป็นแบบสถานการณ์พาไปมากกว่าเราตลกในชะตากรรมต่างๆตลกในเหตุการณ์ moment ต่างๆมากกว่าแต่คราวเนี้ย พอมันเป็น Nobody ภาค 2อ่ะผู้กำกับใหม่ที่เข้ามาเนี่ยเขาทำให้มันเป็น comedy ชัดเลยแบบ comedy จัดขึ้นน่ะ ผมเลยมองว่ามันทำให้ตัวหนังที่มันดูแบบเป็นแอคชั่นที่มันเหมือนติดโจ๊กโจ๊กแซวแซวเหมือนล้อเลียนล้อเลียนหน่อยๆอยู่แล้วอ่ะมันทำให้ลดความจริงจังลงไปอีกแล้วแบบมันดูไม่จริงจังเข้าไปอีกมันดูติดเล่นเข้าไปอีกมันดูแบบ มันดูไม่ work อะป่ะ ไม่รู้นะ ผมดูตัวอย่าง Nobody ภาคที่2เนี่ย ตอนเนี้ยผมความรู้สึกผมคือ มันไม่ดึงดูดให้ผมอยากดูเลย มันสงสัยมากกว่าว่าแบบ ถ้ามันจะมาทรงเนี้ย ก็ทำหนังแอคชั่นเรื่องใหม่มาเลยสิครับ ก็ให้ทีโมทจาจันโตเขาแบบร่างไอเดียใหม่มาเลย ใช่ไหมร่างไอเดียใหม่มาเลย ผมว่าทจาจันโตเขาก็ถนัดทาง Holiday Movie อยู่แล้ว The Big Four เขาก็มาทาง Holiday Movie อยู่แล้ว ก็ให้เขาร่างไอเดียใหม่ ให้เป็นแบบหนังใหม่โอเค ชื่อ Nobody เขาน่าจะต้องการขายชื่อ ง่ายๆ นะครับ เพราะว่าเหตุผลเดียวที่ยังใช้ชื่อ Nobody อยู่ เพราะว่าต้องการขายชื่อแหละ เพราะว่าภาคหนึ่งมันทำออกมาได้ดี คนดูชอบใช่ไหมเขาก็น่าจะต้องการขายชื่อต่อ แต่คราวนี้พูดตามตรงนะ มาทางนี้ผมว่าเป็นการ match ผู้กำกับใหม่ทิโมทจาจารโตเข้ากับ Nobody ภาคที่2เนี่ยผมว่าเป็น matching ที่ไม่เข้ากันสุดๆเลย ก็ต้องรอดูนะ ก็ต้องรอดูอีกทีว่าน้ำหนักมันเป็นอย่างไร แต่พูดตามตรงนะ สิ่งที่การันตีได้แน่ ๆ ก็คือตัวหนังมันจะเป็นคนละ look บรรยากาศคนละแบบกับ Nobody แน่นอน มันจะดูจริงจังน้อยลง มันจะดูติด comedy มากขึ้น ติดเล่นมากขึ้น เป็น feeling ครอบครัวมากขึ้น เพราะว่าเนื้อเรื่องตอนนี้เราเห็นในตัวอย่างแล้วว่าเป็นเหมือนแบบ วันหยุดพักผ่อนพาครอบครัวมาเที่ยวถูกไหมครับ แต่เผอิญว่ามาแบบเฮียมาเข้าถิ่นพ่อค้ายาพอดีนะก็มาเจอเหตุการณ์วิ่งไล่อีกหน่อยนะบ๊อบโอเดนเคิร์กเราถ้าทำแบบนี้บ่อยๆอ่ะมันจะกลายเป็นน้าบ๊อบเป็นบ๊อบสู้ฟัดไหมเนี่ย <laughs> มันกลายเป็นน้าบ๊อบสู้ฟัดนะ มันจะกลายเป็นบ๊อบสู้ฟัดนะบ๊อบ <laughs> บ๊อบสู้ฟัดอย่างเงี้ยก็ รอดูนะครับรอดูรอดูนะครับถ้ามีโอกาสก็จะดูแล้วกันตอนนี้ตัวอย่างมันยังขายผมไม่ได้อะช่วงนั้นถ้าเครียดรักคุดตุ๊ดเมินก็คงที่จะแบบแก้เลี่ยนในช่วงนั้นได้มั้งรอดูอีกทีนะว่าเข้าช่วงไหนอะไรยังไงแต่พูดตามตรงตอนนี้นะถ้าเปรียบเทียบผลงานผู้กำกับคนเก่ากับ Nobody ภาค2อ่ะผู้กำกับคนเก่าจะมี Head of State ใช่ป่ะรอดู Head of State พูดตามตรงผมรอดู Head of State นะจอห์นซีนาไอริชเอลบาหนังคู่หูไม่รู้ดิมึงหนังคู่หูแล้วซีนแอคชั่นดูเข้มกว่าเยอะเลยอะลองไปเทียบกันดูดิซีนแอคชั่นดูเข้มกว่าเยอะเลย นะดูดีกว่าเยอะมากซีนแอคชั่นน่าดูกว่าเยอะภาษีของตัวผู้กำกับเก่าอ่ะเขากำกับ Hardcore Henry แล้วเขามาทางแอคชั่นด้วยแหละ ซีนแอคชั่นเขา ดูดีอ่ะ นะครับก็ประมาณนี้นะครับ Nobody ภาค2เป็นหนังที่ออกมาภาค2แล้ว ตอนนี้ตัวอย่างทำผมเสียวมาก เสียวว่ามันจะบ้งนะครับใครรู้สึกอย่างไรก็ลองคอมเมนต์ดูด้านล่างนะครับว่าคุณโอเคไหมยังไง นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะเล่นคอมเล่นโทรศัพท์เล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยหาแว่นกรองแสงไว้สักอันครับ เดี๋ยวหนังเป็นห่วง <laughs> หนังเป็นห่วงแสงสีฟ้าอันตรายจริงๆ Ophtus เขามีหลายทรงคุณลองไปดูได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากไปใช้โค้ดกันเยอะๆนะครับโค้ด WormMovies ลด100 บาทครับผมภาพยนตร์ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ที่โคตรประทับใจหรือเหี้ยจับใจก็ตามมันจะตามหาคนที่คุยกับมันเสมอเพราะฉะนั้นต้องไปดูด้วยตาคุณเองแล้วคุณจะรู้ว่าภาพยนตร์เรื่องนั้นมันคุยกับคุณหรือเปล่าตัวอย่างใหม่มาแล้วนะพี่วันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ